สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนในนามช่อง YouTube เที่ยวฟินกินช้อปวันนี้เรามีนัดดินเนอร์กันนะครับ ที่โรงแรม Royal Orchid Sheraton กัน วันนี้เรามากิน
เทศกาลปูอลาสก้าหัวละพันแปดร้อยบวกบวก
บวกบวก ครับ บรรยากาศดีครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหลังผมนู่นจะเป็นห้างไอคอนสยามครับ
ช่องอะไรคะหลิงไปกด subscribe
ออเดิร์ฟนะคะ มีซีซ่าสลัด แล้วอันนี้น่าจะเป็นหมึก ชุบแป้งทอด อันนี้
มาแล้วครับออเดิร์ฟอันนี้ซีซ่าสลัดนะครับ
ไปกินน้ำด้วย
มะนาวโซดากับน้ำแตงโมเรามาเสิร์ฟแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่สีสันนี่ครับ
จี๊ดจ๊าดมาก อร่อย
สีอาจจะจางๆไปนิดนึง ก็โอเค อืม นุ่ม แป้งกรอบจัง ไม่อมน้ำมันด้วย
อมไหม
เก็ตต้องดูเมนู เดี๋ยวลองอันนี้ครับ น่าจะเป็นนักเก็ตนะครับ จิ้มซอส ทอดแห้งดี
เมนูนี้คือขาปูอลาสก้าผัดซอส เอ็กโอ นะคะ
อ่ามาเสิร์ฟอีกครับ ไม่ทราบว่าเมนูอะไรครับ อันนี้
ยำปู
ยำก้ามปู
โอเค ขอบคุณค่ะ
อันนี้เมนูอะไรครับ เมนูนี้แกงปูใบชะพูครับ มาแล้วครับ เมนูเนื้อปูรวมลวกจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด เดี๋ยวต้องลองครับว่ารสชาติจะจัดจ้านแซ่บขนาดไหนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ยำปูม้าแซ่บนัวครับนี่ครับ ปูอลาสก้าผัดซอส เอ็กโอ
เอ็กโอ
อันนี้เยอะหน่อยครับ อันนี้โอ้โหน่าจะแซ่บดูจากหน้าตาและสีสันเนี่ยครับ อันนี้เมนูอะไรว่าลืมละ
หืม
ลองกันเลยครับ กัด ไป
แก้วกุ้ง
รวมปูนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ
ที่
ซาชิมิและซูชิครับ ผมก็นึกว่าเยอะครับ
หนึ่งเซต
เซตหนึ่งเท่านี้เองครับ แต่สั่งได้เรื่อยๆป่ะเนี่ย
<laughs> สั่งได้เรื่อยๆ อันนี้แซลมอน ราดซอสไวน์ขาว
ส่วนเมนูนี้คือคานิมิโซะมันปูครับนี่ครับ ลองลองดูครับ ผมก็ไม่เคยกินเลยครับ
เนี่ย ลักษณะคล้ายกับเพาะปลาเลย
คล้ายๆกับพ่อปลานะ
ใช่ ต้องเอาน้ำเนี่ยใส่
ก็ได้รสชาติ เมนูของข้าวเราก็เรียบร้อยไปแล้วครับ ก็รสชาติก็โอเค ประมาณนึงนะครับ จริงๆก็มีบางเมนูที่อร่อยครับ จัดจ้านอยู่ก็กินบ่อยหน่อย บางบางเมนูมันก็เสิร์ฟได้ไม่อั้นนะสั่งได้ไม่อั้นนะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูของหวานครับ เดี๋ยวเรียกพนักงานมา ขอบ แล้ว ก็เอาเป็นลอดช่องกับเค้กบราวนี่
ได้ครับผม
มาเลยครับของหวานผมครับเค้กบราวนี่ครับ ลองครับเค้กบราวนี่ครับ ชิ้นเล็กมาก
มาแล้ว
ก็โอเค มาแล้วครับไอศครีมกะทิครับ
ไอติมกะทิ อร่อยแต่กินได้นิดหน่อย
สรุปแล้วของหวานโอเคครับ อร่อย
อะไรอีกอ่ะ
พอแล้ว
ผลไม้ไหม
ก็เหลือผลไม้ครับนะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ ผลไม้ครับ เมนูสุดท้ายครับเป็นผลไม้ครับ นี่ครับ ก็พื้นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไร แตงโม มะละกอ เมลอน แก้วมังกร ระหว่างสับปะรดกับมะละกอ ให้กินอะไรก่อนรู้ไหมครับ ให้กินสับปะรดก่อนนะครับ รสชาติก็ standard นะหวานไหม
หวาน
หวาน อืม มะละกอไม่หวานเลยครับ ลองแตงโม
อย่างอื่นฉันไม่กินแล้ว
แตงโมก็โอเคอยู่ แต่ก็ไม่หวานมาก อิ่มเลยครับวันนี้ครับ ดินเนอร์วันนี้นะครับ
ทั้งของคาวของหวานผลไม
ทั้งของคาวของหวานผลไม้
้ ก็เขาก็มาแบบน่ารักน่ารัก à la carte แบบน่ารักน่ารักก็โอเค
รสชาติ รสชาติถือว่าโอเคนะครับ
ใช่ค่ะ
ของหวานนี่โอเคมากผมชอบ ได้นั่งรับประทานอาหาร พอเขาเสียงเพลงที่เล่นสดๆนะครับ มีเป่าแซกด้วยครับบรรยากาศดีมากเพลงที่ผมชอบด้วย ครั้งหน้าจะไปรีวิวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง YouTube เที่ยวฟินกินช็อปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย